ขอฉากแล้วไม่มีบาท
ได้ค่ะ นั่นรอแล้วลูก
รู้เลย
ค่ะ อ๋อแกะเขาจะมีหลายสีเนาะ เฮ้ยนี่นะคะ ได้แล้วนะคะ
เราก็จะ ทำไง
เอามานั่งตรงนี้ก่อน ชอบใช่ไหมโอ้ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ แมวอยากนั่งตรงนี้ด้วย
อันดับแรก โอ้อยากนั่งตรงนี้เหรอ
ใช่เอ้ย
โอ้โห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  แม่ให้ก่อนนะงั้นทีนี้
ไม่อยาก
โอเคไหม
นี้
เอาโอ้ให้นี่ก่อน อันนี้น่าจะสนุกนะ ย่าเดี๋ยววางไว้ก่อน โอ้ต้องจำไว้ด้วยนะว่าค่ะตัวนั้นได้แล้วแบ่งให้คนอื่นเขากินด้วยนะ อ้าวตัวไหนต่อตัวทางนู้นเอ้ยโอ้ชอบให้อาหารแกะครับ
แล้วก็ตัวนี้ แล้ว
ชอบไหม ครับ
ก็ตัวไหนครับแม่ตัวไหนยังไม่ได้ ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ เอาให้เสมอภาคกันนะ ตัวเล็กตัวน้อยได้กินหรือยังนู่นนู่นพี่เขาแบบอยู่ไกลกว่าเพื่อนเลยโอ้ โอ้นี่นี่นี่พี่เขาอยู่ไกลกว่าเพื่อนเลย ท้องด้วยนะ
ฮะ
ท้องด้วย
ใช่
ในตัวไหนยังไม่กินนะให้กินให้ครบนะให้มันเสมอภาคกันนะ ยุติธรรมนะ โอ้ แต่ยังไงแล้วเขาก็อิ่มทุกวันอยู่แล้วแหละ
แม่ต่อไปตัวไหน
อ่ะให้แม่อีกก่อนแม่น่าจะหิว
หนูกิน
เอาให้พี่เขาหลายๆเส้นหน่อย นี่นี่ด้วย นี่นี่ โห <laughs> เขาใกล้จะถึงแล้ว ชอบไหมคะ ชอบให้อาหารสัตว์ไหม
ไข่
เขากินเร็วไงเขา
เดี๋ยว รอก่อน
เดี๋ยวนะโอ้กำลังให้อยู่นะคะ ค้นมันเลยโอ้ให้มันมากเลย พอเลย ให้เลยโอ้ยสนุกจัง สนุกจัง
เละเลยอ่ะ
เอาให้ครบเลยนะโอ้ชอบให้อาหารสัตว์นะ
อันนี้เราจะให้กิน
โหตรงนี้สวยมากๆ ตรงนี้สวยมากๆเลย ลมพัดวิวๆ โหต้นไม้ต้นนี้สวยมากๆเลย เอายืนดูสิ ถ่ายรูปหนึ่งสอง ฮะ รอก่อนนะจ๊ะเจ้ากวาง โอ้
ต้น
ขา
อันนี้เขาซื้อมาจากไหน
ซื้อไม้นี่เหรอ
ใช่
กวางจ๋าเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะกำลังให้จ้า โอ้ผู้ใจดีกำลังให้นะ แม่ก้อยขอนั่งก่อนนะ กวาง
มันกินอันนี้ได้ไหม
เธอสวยเนาะดูหุ่นเธอดูเขาเธอสวยเนาะ ชอบไหมคะ
ชอบ เฮ้ยมีเป็ดด้วย
ชอบ เป็ดเหรอคะ
ใช่นั่น
อ๋อใช่ อ่ะให้ตัวเล็กตัวน้อยหน่อย
ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ลูกๆลูกๆรอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โอกำลังจะให้อยู่นะจ๊ะ
ตัวใหญ่มันชอบกินอันนี้
ดู โหตัวใหญ่ขอกินหมดเลยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ให้ตัวเล็กหน่อยได้ไหมอะตัวเล็กๆเราไม่รู้วิธีไหนนะเราขอโยนให้แกนะหนึ่งสองสาม อ่ะกินเลย ไม่ทันเว้ย ตัวใหญ่เขาต้องรักษาอาณาเขตหรือเปล่า เอาตัวเล็กลองกินดูดิ เก็บกินแล้ว เก็บให้ทันแล้วลูก ทันไหม ตัวใหญ่เขาดุไง ตัวใหญ่เขาต้องได้กินก่อนฮะ มา โอ้จิ้มให้ตัวเล็กดูดิ ตัวเล็กแล้วนะ ตัวเล็กกินทันไหมไม่ทัน โดนตัวใหญ่สกัดจุดก่อน ไม่ทันละได้ตัวเล็กแต่ตัวเล็กก็ท้องโตนะ ตัวเล็กก็ เอาตัวเล็กได้กินตัวนี้1 2 3ตรงนั้นดูดิ จิ้ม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 หยิบให้ทันนั่น
ไอตัวใหญ่
ตัวใหญ่เอากินไป <laughs> เสร็จแล้วไปคืนปะเอ๊ะเก่งมาก
หนูอยากให้ทุกสัตว์
อยากให้ทุกสัตว์เลยใช่ไหมแต่เรามี timing นะเรามีเวลานะ ดังนั้นรอบนี้ ให้เท่านี้ก่อนนะขอบคุณนะคะพี่
พรุ่งนี้ค่อยมาที่นี่อีกนะ
ค่ะเดี๋ยวมาอีก ครับ
อันนี้ที่อะไรล่ะ
ที่นี่บ้านไร่รัฐครับ